นักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับคอร์สตะลุยโจทย์ของครูเนาะนับจากนี้นักเรียนจะได้เรียน ตะลุยโจทย์ครับ ข้อสอบทุกอันที่นักเรียนได้ทำนับจากนี้จะเป็นข้อสอบจริงนะครับ จากสนามสอบเนาะนั่นมันแปลว่าหากนักเรียนฝึกทำข้อสอบที่ครูให้ แล้วก็ดูเฉลยที่ครูสอน นักเรียนจะได้ความรู้ในแนวทางที่ถูกต้อง ความรู้ในแนวทางที่กพออกสอบ ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป และอยู่บนมาตรฐานของข้อสอบจริง นักเรียนจะได้เรียนรู้และฝึกทำไปพร้อมๆกัน ติดตามครูให้ครบทุก part นะครับ แล้วนักเรียนจะได้ ข้อสอบทุกๆ ข้อที่เคยออกสอบครูพยายามจะเฉลยข้อสอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนที่จะสอบในวันข้างหน้าในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ เริ่มต้นวันนี้เป็น EP 1 กันเลยครับ และครูจะเริ่มสอนจากข้อสอบใหม่ที่สุด แล้วก็ถอยหลังไปเก่าเนาะเท่าที่มีในท้องตลาดครับ เริ่มจากปี 66 ก็คือปีนี้แหละ ซึ่งนักเรียนยังไม่สอบเนาะรอบ paper ยังไม่มีใครสอบหรอก แต่รอบ e-exam เริ่มสอบแล้ว ดังนั้นครูจะเริ่มเฉลยตั้งแต่ปี 66 เอาให้ใหม่ที่สุด นักเรียนจะได้ใกล้เคียงกับปีใหม่ๆเนาะ แน่นอนครับ ใครอยากได้เอกสารการสอนครูแจกฟรีครับ เอกสารแจกฟรี มองไปที่ใต้คอมเมนต์เนาะแปะไว้เหมือนเดิม ใครยังไม่เรียนคอร์ส Speed Up ก็ไปเรียนด้วยเนาะจะได้หลักการพื้นฐานครับ มาเรียนกันเลยนะครับ นักเรียน ข้อ 1 ครูเขียนชัดเจนเนาะข้อ 1 เป็น e-exam 2 เมษายน 2566 ครับ เห็นหน้าตาแบบนี้รู้ทันทีเลยเนาะว่ามันคือ operation ใช่ไหมครับ ครูสอนไว้แล้วใครไม่ไปเรียน ก็ไปเรียนย้อนหลังได้นะครับ มาวันนี้เป็นตะลุยโจทย์ล้วนๆ นักเรียนต้องมีพื้นฐานใหม่บ้างเนาะ operation ปีหนึ่งออกประมาณ 1 ข้อ แต่นักเรียนก็ต้องทราบว่าทุกๆ ข้อมีความหมายเนาะ1ข้อก็ 2 คะแนนอะหลายๆ คนบางคนตกแค่ข้อเดียวเท่านั้นเองเนาะดังนั้นได้ operation ไปก็จะช่วยให้เรามีลุ้นสอบผ่าน ซึ่ง operation เป็นข้อสอบที่ควรทำอยู่แล้วล่ะ แม้มันเป็นเดาตัวเลขแต่มันไม่มาก นักเรียนสามารถเดาค่อนข้างเดาได้ถูก และเวลานักเรียนทำข้อสอบเนาะพยายามทำไว้ช่วงหลังๆ ถ้าทำช่วงแรกมันนึกไม่ออกมันตื้อ ก็ทำข้ออื่นก่อนแล้วค่อยมาย้อนทำในตอนหลัง เพราะว่า operation ก็เหมือนกับอนุกรมเนาะเป็นการเดาโอเคนะครับ เดาความสัมพันธ์อ่ะมาดูกันเลยนักเรียน ดอกจันไม่ได้แปลว่าคูณเสมอไปนักเรียนมันแล้วแต่เขาเรียก operation ตัวนี้เรียกตัวหน้าอีกตัวหนึ่งเรียกตัวหลังแค่นี้เนาะหลักการ operation อ่านว่าอย่างนี้นักเรียนอ่านง่ายๆ 2 ดอกจัน 6 เท่ากับ 2 4 ดอกจัน 12 เท่ากับ 8 4 ดอกจัน 9 เท่ากับ question mark เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตตรงนี้ ดอกจันไม่ใช่การคูณนะ มันแล้วแต่นั้นดอกจันคือ operation เป็นไปได้หมดนักเรียนดอกจันคืออะไรครับ ดอกจันคืออาจจะเป็นบวกก็ได้ อาจจะเป็นลบก็ได้ อาจจะเป็นคูณก็ได้ อาจจะเป็นหารก็ได้ ครับ เห็นปะ อาจจะเป็นเลขยกกำลังก็ได้ อาจจะเป็น square root ก็ได้ ได้หมดนักเรียนเป็นการกระทำของตัวหน้าตัวหลัง ดังนั้นนักเรียนต้องฝึกบ่อยๆ ใครยังไม่เคยเรียน operation กับครูไปเรียนได้ ครูสอนไว้อย่างลึกซึ้งเนาะ ทั้งในคอร์ส Speed Up แล้วก็ในคอร์สติวปูพื้นฐานก่อนหน้านี้ ใครหาไม่เจอไปมองใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ ครูเริ่มเฉลยเลยนะนักเรียนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานักเรียนมองครับ ตัวหน้าตัวหลัง 2ทำอะไรกับ 6 ถึงจะได้ 2 นักเรียนก็เดาใช่ไหมเดาไปเดามานักเรียนจะอาจจะเห็นความสัมพันธ์บางอย่าง อ๋อครูถ้าผมเอา2คูณ6ได้ 12 แล้วก็หาร 6 อีกทีหนึ่ง มันจะได้ 2 เห็นอะไรบางอย่างไหม มีตัวเกิน นี่เขาเรียกตัวเกิน ครูเคยสอนแล้วเนาะตัวเกินคืออะไร ตัวเกินคือนอกเหนือจาก operation ข้อสอบข้อนี้ถือว่าเป็น operation ที่ยากพอสมควรเพราะมีตัวเกินมา ตัวนี้ยังเป็นตัวหน้ากับตัวหลัง แสดงว่า operation น่าจะเกิดเนี่ยน่าจะเกิดจากเอาตัวหน้าคูณกับตัวหลัง แล้วก็หารด้วย 6 6 คือไม่เกี่ยวข้อง ครูเห็นไหมครูไม่ได้เขียนอะไรเลยเนาะ6คือตัวเลขดื้อๆที่สำนักงานกพกำหนดออกมา แบบนี้ถือว่าดื้อๆเนี่ยคือตัวที่ไม่เกี่ยวข้องเลย อยู่ดีๆออกมาแบบนี้ ก็เป็นไปได้เนี่ยเขาสามารถออกข้อสอบได้ครูบอกแล้ว มันเป็นตัวไม่เกี่ยวข้องเกินมา ซึ่งเราก็ต้องแอบระวังเนาะแต่มันก็เดาไม่ยากใช่ไหม2คูณ6ได้12หาร6ก็ตัดกันใช่ไหมครับเนี่ยก็ตัดกันเนี่ย6ตัด6ก็เหลือ2เนาะ ต่อมา confirm operation ดู operation ตัวต่อมา4ใช่ไหม ก็ลองดูซิเอา4คูณ12สิ12 4 48หารด้วยอะไรหารด้วย6นะ6 6 2 12นักเรียนมองออกเนาะ6ตัด12 6 2 12 4 2 8ถูกด้วยเนาะตรงกันเลย แสดงว่า operation นั้นน่าจะเกิดจากตัวหน้าคูณตัวหลัง แล้วก็หารด้วย6ทันครูเนาะดังนั้นนักเรียนสามารถสรุป operation ได้แล้วล่ะ operation ที่นักเรียนหาได้ ครูขอขยับเนาะมันคือ operation หน้าคูณหลัง แล้วหารตัวไม่เกี่ยวข้องคือ6ตัวนี้ไม่เกี่ยวเลย หลงมาถูกปะ จากนั้นเราก็คิด operation สุดท้าย ที่เขาให้หาคำตอบใช่ไหมครับนักเรียนสังเกต เราต้องใช้ operation เดิมนะ ให้มันได้คำตอบเท่าเดิมอะครับ มันถึงจะเป็น operation ที่ถูกต้อง ถ้า operation มันไม่ได้คำตอบเหมือนเดิม แสดงว่ามันเป็น operation ที่ผิดเนาะนักเรียนสังเกตครับ ใช้ operation เดิมหน้าหลัง หน้าหลัง ได้คำตอบเหมือนโจทย์ใช่ปะ operation หน้าหลังก็ได้คำตอบเหมือนโจทย์ หน้าคูณหลังหาร 6 แสดงว่า operation นักเรียนคือหน้า คูณหลังหาร 6 ก็คือ operation นี้เนาะ หา operation สุดท้ายก็คืออะไรครับนักเรียนก็มามองตัวหน้าคือ 4 ตัวหลังคือ 9 แค่นั้นเองใช่ไหม หน้าคือ 4 4คูณ9หน้าคูณหลัง แล้วก็หาร 6 เนาะ9 4 3 6 36 แล้วก็หารด้วย 6 เนาะ6 6 ได้ 36 ข้อนี้จึงตอบอะไรครับ ข้อนี้จึงตอบ 6 นักเรียนก็กาใน choice ที่มี 6 ก็จะถูกต้องคำตอบใช่ไหมครับ แสดงว่าจุดสุดท้ายตรงนี้ได้ 6 ครับ ถ้านักเรียนได้ก็ถูก เห็นไหมครับ Operation มีวิธีการหาคำตอบที่ไม่ได้ยากมาก เป็นการเดาตัวเลข และนักเรียนฟังครูเนี่ยจะรู้ว่ามันก็ไม่มีสูตรอะไรหรอก มันก็แค่ฝึกฝนทำบ่อยๆ มองเลขออกก็เร็วใช่ไหมครับ ผ่านเนาะ แสดงว่าตัวเนี้ย เป็นตัวเกินมาตัวหนึ่ง ใช่ไหมครับ เห็นภาพเนาะ ก็คือ 6 เกินมา ไปดูข้อต่อมา เป็น e-exam เหมือนกัน นักเรียนบอกครูทำไม e-exam วันเดียวกันเลยล่ะ ก็วันเดียวกันนี่แหละครับ 2 เมษายน 66 แต่ว่าสอบคนละรอบไง อาจจะเป็นรอบเช้ากับรอบบ่าย เห็นภาพมากขึ้นเนาะ มาดูข้อนี้ครับ อ่านว่า 7 Operation 5 ได้ 70 10 Operation 5 ได้ 250 แล้วก็ 9 Operation 5 เท่ากับเท่าไหร่ ทุกตัว Operation 5 หมดเลยเนาะ นักเรียนก็ลองเดาความสัมพันธ์ เดาไปเดามาครับ 7 คูณ 5 ใช่ไหม ลองเดา มันไม่จำเป็นต้องคูณเสมอนะนักเรียน แต่มันแล้วแต่ข้อนี้ นักเรียนลองเอา 7 คูณ 5 หน้ากับหลังใช่ไหม อันนี้หน้า อันนี้หลัง 7 5 35 แล้วคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย 7 ลบ 5 ได้ 70 ป่ะ ได้เนาะเรียน 7 ครูทำให้ดู 7 คูณ 5 ได้ 35 ใช่ป่ะเนี่ย 35 คูณ 2 ได้ 70 ไง ถูกเนาะ แสดงว่าความสัมพันธ์ของมันก็คือ หน้าคูณกับหลัง แล้วก็คูณ แล้วก็หน้าลบหลัง เห็นภาพปะ ก็ลองไป confirm operation ตัวต่อมา มันก็ต้องเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย 10 คูณ 5 หน้าคูณหลังเนาะ แล้วก็คูณด้วย 10 ลบ 5 หน้าลบหลัง เห็นไหมครับ เอา 10 คูณกับ 5 แล้วก็เอา 10 ลบกับ 5 ลองสิ 10 คูณ 5 ครูใช้ชมพูเนาะ 10 5 50 คูณกับ 10 ลบ 5 เหลือ 5 5 5 25 ได้ 250 250 ปั๊บ ลองมาดู อ้าว 250 เนี่ยครับ แสดงว่าเราได้ operation มาแล้วใช่ไหมครับ 7 5 35 35 คูณ 2 ได้ 70 เนาะ ต่อมา 10 คูณ 5 ได้ 50 50 คูณ 5 ได้ 250 แสดงว่าเราได้ operation มาแล้ว อันนี้ก็หน้าคูณกับหลัง แล้วก็คูณกับหน้าลบหลัง ถูกไหม เราก็ได้ operation มาแล้ว นักเรียนก็มาเขียน operation ว่าอ๋อ operation ที่เราได้ก็คือ operation ของหน้าลบหลัง ไม่มีตัวเกินเลยเนาะ เป็นหน้าหลังเสมอเลยเนาะ คูณกับหน้า ครู back นิดนึง หน้าคูณกับหลัง วงเล็บปิด คูณแล้วก็คูณกับหน้าลบหลัง นี่คือ operation ที่นักเรียนได้ ไม่มีตัวเกินเลยเนาะ operation ชนิดนี้เป็น operation ไม่มีตัวเกิน เป็น operation ในโจทย์ล้วนๆใช่ไหมครับ ก็คือหน้ากับหลัง ก็มาดูโจทย์ครับ ตรงไหนเป็นตัวหน้า 9 เป็นตัวหน้าแล้วก็ 5 เป็นตัวหลังใช่ไหมนักเรียนก็มาทำ9 เป็นตัวหน้าก็เอา 9 คูณ 5 วงเล็บปิด คูณกับตัวหลังก็คือ 9 ลบ 5 ใช่ไหมครับ 9 5 45 45 คูณ 9 ลบ 5 เหลือ 4 เนาะ45 คูณ 4เนี่ยก็ตั้งคูณใช่ไหมครับ คูณไปคูณมา 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 4 4 16 17 18 นักเรียนก็ได้ออกมา 180นักเรียนก็ได้คำตอบออกมา 180 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือเท่าไหร่ครับ 180 เห็นไหมครับ วิธีการคิด operation มันมีหลักการคิดแค่นี้แหละ หลักการคิดก็คือ บางทีมันก็เป็นตัวหน้ากับตัวหลังน้องเรียนดูดีๆนะ บางทีก็เป็นตัวหน้ากับตัวหลังเท่านั้น เห็นภาพใช่ไหมครูเคยสอนเนาะ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นตัวหน้ากับตัวหลัง แล้วก็มีตัวเกินมา เห็นไหมเลขเกินอ่ะหรือตัวเลขที่เกินมา ก็แล้วแต่มีแค่2กรณีแล้วได้เห็นภาพมากขึ้นไหมครับครูขยับเนาะ กรณีแรกเห็นไหมครับ ขออนุญาต ทวนโจทย์ให้ดู กรณีแรกมีเลขเกินก็คือเลข6ใช่ปะไม่เกี่ยวกับเขาเลยเห็นปะเลขเกิน กรณีที่2ไม่มีเลขเกินเลยใช้หน้ากับหลังแบบนี้เห็นไหมครับนักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาเนาะนั่นคือ operation นักเรียนครับ ใครยังไม่แม่น operation ไปฟังครูสอนได้นะครับ ครูแจกคอร์สติว operation ครับปูพื้นฐานเลยเนาะแจกเอกสารการสอนด้วย แปะลิงก์ปักหมุดไว้ที่ตรงคอมเมนต์เนาะเคยขอบคุณครูตรงไหนก็ไปมองตรงนั้นนะครับเรียนครูปักไว้บนสุดเลย นักเรียนจะได้เรียนรู้ทุกอย่างเนาะผ่านวันนี้ operation หวังว่านักเรียนคงเข้าใจเนาะเดี๋ยวครูจะเอาข้อสอบมาเรื่อยๆวันนี้เอาเป็น sample ก่อน 2 ข้อ operation เดี๋ยวติดตาม EP ที่ 2 มาดูครูสอนเรื่องอะไรต่อ แต่การันตีเราอยู่ในคอร์สตะลุยโจทย์ทุกๆข้อเป็นข้อสอบกพของจริง นักเรียนฝึกฝนกับครูก็จะเห็นแนวทางของข้อสอบจริงเวลาทำก็จะทำได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะ ไว้ติดตามในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ